สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาหลับตาแต่งหน้า กันนะคะ นี่คือ เราก็จะหลับตาแล้วก็หาอะไรเป็นครีมเป็นอะไรก็นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราหลับตาแล้วนะ นี่นะ มองไม่เห็นเลยนะ ไหนจะเป็นครีมนะ อันนี้แน่เลย
ครีมใช่
ระวังออกนะ นี่นะคะคือโลชั่น ไม่ใช่ครีมนะคะ ครีมที่เราทาทุกวันนะคะ ไม่รู้ว่าเยอะไหมอะ พอแค่นี้ก่อน ทาลงไปเลยนะคะ อันนี้เราไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้แต่งหน้าออกมายังไง ดินสอเขียนคิ้วก็ไม่รู้นะคะว่าได้เหลาหรือยัง ข้าวทิพย์ห้ามบอกพี่นะ เข้าใจไหม ต่อไปแป้งนะคะ ไหน แป้งนะคะ แป้ง ไม่มีกระจกด้วยนะเนี่ย มองไม่เห็นจริงๆนะ บังกล้องหรือเปล่าเขาทิพย์ น่าจะพอแล้วแหละ ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้ว ไม่เห็นจริงๆนะ สาบานได้ บอกว่าอย่าบอก โอเค เดี๋ยวเราหาอีกอัน
เน้นลิป
บอกไม่บอก เอาอันนี้แล้วกัน สงสัยไม่ได้เหลานะคะ แต่มันไม่ออก ข้าวทิพย์ออกไหม สีมันออกไหม
อือฮึไม่ออก
เดี๋ยวเราจะเอาแท่งใหม่นะ เราเอามา2แท่งนะ นี่ อันนี้ไม่มีกระจกด้านหน้าเลยนะ ต่อไป ทาตานะคะ อายไลเนอร์ นี่แน่เลย ทางเปิดอยู่ไหนอะอ๋อนี่ ไม่รู้นะว่าสีไหนเป็นสีไหน
อืม
ถูกสีไหมอ๋อไม่ใช่
นี้
เอาอันนี้แล้วกัน อันแรก โอเค น่าจะได้แล้ว ข้าวทิพย์ตลกไหม
อือฮึ ตลกค่ะ
อ่ะ ต่อไป ลิปนะคะ ลิปเราก็เอามาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราขอจับก่อนว่าอะไรเป็นอะไรนะ อันนี้แน่เลย
นั่นแหละ
เราขอเอาอันนี้
บอกนิวซื้ออยู่บัดนี้
อันนี้ยากนะทาลิปอ่ะ เราก็จะเกลี่ย ยากอยู่นะทาลิปอ่ะ ไม่เห็น ข้าวทิพย์เสร็จละ
เออ นั่นแหละ สวยแล้ว
ให้พี่เปิดตาเลยไหม
เลย
1 2 3 อุ๊ยคิ้ว คิ้วทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมมันใหญ่จังเลย เดี๋ยวเราขอไปส่องกระจกก่อนนะ อุ๊ยคอ ตลก ทำไมตาดำจังเลย <laughs> ข้างนี้ดำกว่า เดี๋ยวไปดูก่อนสีอะไร
ก็ผีนี่
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่าเราเอา อายไลเนอร์สีอะไร อันแรก
รู้ไหม สีอะไร
สีนี้ สีชมพูอ่อน มันผสมกับสีนี้ด้วยอ่ะ มันสีนี้ สีนี้มันแตกออกอ่ะ
แตกอะไร คือผีนี่
วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป หลับตาแต่งหน้านะคะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์
กดแชร์
แล้วก็กด Subscribe ในคลิปนี้นะคะ บาย เดี๋ยวเราไปจับฉลากแต่งหน้ากันเลยคลิปต่อไปนะคะ